สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้สตูลมาส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูเหมือนเดิมค่ะ คนสวยไงนะหน่อยสิคะลูกสตูล สตูลเล่นอะไรอยู่ลูก ฮะ เดี๋ยวไปดูเขาเล่นนะคะไปดูเขาเล่นว่าเขาเล่นอะไร จ๋า จ๋าคนสวยเรียกแม่เนี่ย ฮะ นั่งอยู่ข้างๆแม่ ทองเต็ม กระปุกลูกเนี่ย เดี๋ยวยังไงดูความน่ารักของสตูลไปนะคะว่าเขาเล่นอะไรสนุกสนานแค่ไหนนะคะ กับความน่ารักของสตูลค่ะ สนุกเขาล่ะ เช้ามาเล่นซองขนมเลียนะคะ สตูลคนสวยเงยหน้าหน่อยสิคะลูก หนูเล่นก่อนแม่ สนุกคนเดียวนะคะสนุกคนเดียวคึกคักคึกคักได้คนเดียว ดูความน่ารักของสตูลนะคะ เป็นเช้าสดใสของเขาอีกวันหนึ่งค่ะ เป็นเช้าสดใสของสตูลของเรา ที่มีแต่ความสนุกสนานคึกคักเล่นได้ตลอดค่ะเล่นได้ทุกวัน ให้พ่อพ่อแม่ดูความน่ารักของนางแบบเพลินๆนะคะ อ้อนกันซะเหลือเกินเช้านี้แม่ก็เลยใจอ่อนให้กิน มีหลายคนนะคะมีหลายคนตอนนี้แม่กิ่งออกไปแล้ว เหลือตอนนี้เหลือใครเหลือแต่สตูลกับทองเต็มแล้วก็นำพานะคะ ที่ยังอยู่ในห้อง เห็นนางกำลังเล่นสนุกแม่กิ่งก็เลยยังไม่เอานางออกก็เลยจะให้เขาเล่นไปก่อนค่ะ เล่นบนที่นอนพี่บุญมีใช่ไหมลูก ที่นอนพี่บุญมีอันนึงก็อยู่ข้างล่างให้บุญช่วยนอนนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็ไว้ข้างบนนี่แหละ เป็นที่นอนของสตูลบ้างแล้วก็นางก็จะเล่น ของนางแบบนี้ค่ะ กับปุกลุกกับปุกลุก เห็นแบบนี้ ตีลังกาเก่งนะคะเห็นขาป้อมๆสั้นๆแบบนี้ พ่อแม่ดูความน่ารักของเขาไปนะคะ ดิดด้องด้องเหรอลูกฮะ อดีตด้องด้อง มีเสียงด้วย มีเสียงด้วย อื้อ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 คนเดียว โอ้ โอ้ยเนาะ ตกลงมาเลย เฮ้เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ กิ้งตกเลยดีนะ ดีนะที่นอนไม่คว่ำทับอ่ะ ที่นอนก็เบาๆนะคะ มีวันก่อนเหมือนกัน วันก่อนเล่น วันก่อนเขาเล่นไปเล่นมาก็ลงมาทั้งที่นอนเลยนะคะ ลงมาทั้งที่นอนเลย ไวนักอ่ะ กระโดดย่องขึ้นไป แม่กิ่งก็หวังว่าพ่อแม่ดูสตูลวันนี้ก็คงจะชอบเหมือนเดิมนะคะ คงจะชอบที่ ความน่ารักของเขาเนาะ เล่นสดใส ในเช้าวันอาทิตย์นี้ค่ะ ไปละ ทองเต็ม ทองเต็มแต่งตัวเหรอลูก ฮะ ทองเต็มน้องเป็นแมวน่ารักนะคะ น้องเป็นแมวส้มตัวเมีย ที่หายากอยู่เหมือนกันเนาะ บ้านแม่กิ่งจะเป็นแมวส้มตัวเมียมีอยู่2คนนะคะ จะมีทองเต็มกับถุงทอง ที่เป็นแมวส้มล้วนๆเนาะ ทองเต็มน้องเป็นแมวน่ารัก เป็นลูกของแม่ทองเพิ่มค่ะ อดีตเด็กไซต์งานก่อสร้างใช่ไหมลูก อดีตเด็กไซต์งานก่อสร้าง นางก็จะเข้ามาห้องแม่ตลอดเหมือนกันนะคะ สำหรับทองเต็ม แล้วก็อ้อน เวลาเขาจะอ้อนแม่เขาทำยังไง เขาจะนอนหงายผึ่งนะคะ นอนหงายผึ่ง นอนหงายท้องอ้อนแม่ ลีลาของเขาเวลาอ้อน ช่วงนี้จะโดนน้องๆเสือแกล้งนะคะ โดนน้องๆเสือแกล้ง สวยแล้วค่ะลูก ทองเต็มสวยแล้ว ชอบแต่งตัว ดูเขาทำ ดูเขาทำ น่ารักน่าเอ็นดูไหมคะ ดูทำ ดูทำ โอ้ยเนี่ยค่ะ เป็นท่านอนที่เขาชอบมากเลยนะคะ เป็นท่านอนที่เขาชอบมาก ถ้าเขานอนอยู่ถ้าเห็นแม่จะเอาออกจากห้องอ่ะเขาก็จะรีบนอนหงายผึ่งอวดแม่ให้แม่จกพุง ทองเต็มฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อพ่อแม่ FC ด้วยนะคะ ใช่ไหมลูก น้ำพาล่ะลูก ฮะ อุ้ยทำไมทำหน้ามูทู่มูทู่อย่างเงี้ยลูก ฮะ ดูทำหน้าสิอมวยน้อยเนี่ยอมวยน้อยของแม่เนี่ย ฮะดูทำหน้าสิ นำพาจะนอนกับแม่ทุกคืนนะคะพร้อมกับสตูล อันนี้ยังไม่ได้เอาออกจากห้อง นางหนีขึ้นไปนั่งดูสตูลเล่นบนหลังตู้นะคะ แต่ถ้าเวลานอนเขาก็จะนอนอยู่ข้างๆแม่ค่ะนอนอยู่ข้างๆแม่ที่เตียงเนาะ ดูชี้ดูทำหน้าชี้เนี่ย หน้าตาอมวยน้อยนะคะนำพา ลงมาเล่นกับน้องไหมลูก ฮะ ลงมาเล่นกับน้องไหมคะ มาเร็วมาเร็วมาเล่นกับสตูลแล้วสตูลกำลังสนุกใหญ่เลย มาไหม นี่เขาจะชอบอยู่บนหลังตู้ หลังตู้โน้นหลังตู้นี้นะคะ กระโดดไปกระโดดมา แต่ถ้าไม่มีใครอยู่เขาก็จะลงข้างล่าง ปะเดี๋ยวลงข้างล่างกันได้แล้วปะ ปะ นะลงข้างล่างนะลูกนะ น้ำพานะคะ ส่วนอันนี้ทองเต็มพอแม่บอกว่าจะออกจากห้องกันดูเขาทำนอนอ้าซ่าอ้าซ่าอ้อนแม่นะคะประมาณว่ายังไม่อยากออกประมาณนี้ค่ะ ยังไม่อยากออกข้างนอกก็เลยนอนผึ่งแบบนี้ให้แม่อวดแม่ซะเลย เป็นความน่ารักของเขานะคะ ไปลูกไป ไป ลงไปข้างล่างได้แล้วนะไปลงไปข้างล่างนะคะ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ